เริ่มวางแผน ที่ปลูกผักนะคะ ที่ปลูกพริก แล้วก็ เอาดินเข้ามาไว้ข้างใน ทั้งหมดเรามี กี่กี่กี่กล่อง สี่ สี่หกแปดเก้าเก้ากล่องนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาจะให้ดูก่อนให้ดูก่อน ก่อนที่ลุงจะเอาเข้ามาหมดนะคะ ว่าเราแผนงานกันยังไงนะคะ วืบ นี่นะคะ เราแผนกันอย่างนี้เลยค่ะ ปลูกเป็นแถวยาวข้างๆนี้เลย แล้วก็ข้างนี้ก็ปลูก พอดีพื้นที่ไม่พอเราจะมีต้องมีท่า ถ้านอนอย่างนี้ กับ ถ้าตั้งมาท่านี้นะคะเนาะ แบบนี้นะคะ พื้นที่เราไม่พอ เราก็จะวางแบบนี้เลยนะคะ มีท่าตั้งท่านี้ท่ายาวไปนะคะ ยาวซีกเดียวด้านเดียว สี่สิบลิตร ล้มไปเสร็จแล้วจากเราใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเจาะรูแบบนี้นะคะเจาะรูแบบนี้เนาะ เพราะนั้นเราก็จะ ต้นไม้ปลูกนะคะเอาน้ำลงเติมเนาะ นี่แหละ หอบเลย ใส่มะเขือเทศใส่พริกนะคะจะปลูกตรงนี้ เดี๋ยวป้ามนาต้องไปเอาพริกที่อ๋อ ต้องไปเอาพริกมาแล้วชิลีไหมอะไรเล็กติกอีเด้ โอเค เอาต้นพริกที่เราเพาะไว้มาปลูกด้วย นะคะ เข้าบ้านต้องปิดเสียง <laughs> ต้องปิดแล้วมาตั้งกล้องใหม่นะคะเพราะว่า ในบ้านเปิดเพลงนี่ดูต้นนี้ยังไม่ทันได้ปลูกเลยค่ะเม็ดออกแล้ว นี่ นี่แหละคือต้นพริก ที่เราเพาะไว้นะคะ ปีนี้เจ็ดต้นนะจ๊ะ ได้เจ็ดต้น ได้เจ็ดต้นจ้า วางไว้ก่อน ทีละอย่างนะคะ พริกที่เราจะปลูก ขึ้นเม็ดแล้วเนี่ย นะคะ อันนี้ก็ผักที่ป้าโมนาปลูก ตอนนี้ลุงเริ่ม ล้วงถุงดินแล้วนะคะ แล้วก็จะเจาะให้ไปถึง ถุง ต้องเจาะเขานะคะเจาะถุงอีกด้านหนึ่ง ให้ลงไปถึงก้น ของพลาสติกที่เป็นรูไว้นะคะ พอเราเจาะรูจนถึงข้างล่างแล้วนะคะพลาสติกเนาะ เราก็เติมน้ำเลยจ้ะเนี่ยมันจะมีรูเติมน้ำนะคะ เติมน้ำตรงนี้ให้เต็มเดี๋ยวเราก็จะปลูกผักนะคะ ลุงต้องคานเลย ด้านนี้แพลนปลูกมะเขือเทศ แล้วก็ปลูกถั่วฝักยาวนะคะ ด้านนี้จะแพลนปลูกพริกนะคะ โดยประมาณเนาะ ประมาณนี้เลยจ้า เราจะเห็นรูตรงนี้เลยนะคะ แต่ลุงเขาเพิ่งเพิ่ง เพิ่งปิดรู จะทำให้ฐานเขาแน่นๆนะคะ ก็ต้องอัดอัดถึงแม้เราจะเจาะรูแต่เราต้องทำฐานดินเขาให้แน่นๆนะคะ เดี๋ยวให้รากเขาสอนใส่ลงไปหาน้ำเอง น้ำที่อยู่ข้างในกล่องนะคะ อันนี้ตอนที่ยังไม่ได้ใส่ใส่กระถางหรือใส่น้ำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เติมน้ำก่อนที่จะเอา ผักลงนะคะ ได้แบบนี้
น้ำที่เราเติมไปนี่ประมาณ อ่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ลิตรนะคะเนาะเติมน้ำไว้ในกล่องพลาสติกนะคะ ที่รองหัวเข่า <laughs> ต้องนั่งยองๆนะคะ ลุงก็ก้มจนเมื่อยแล้วนะคะต้องไปยืนข้างนอก ต้องใส่น้ำก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะปลูกเลยเนาะตอนนี้เรายังไม่ได้เอาต้นผักมาวางนะคะว่าเราจะปลูกหลุมไหนหลุมไหนเราแค่แพลนคร่าวๆว่าด้านนี้จะปลูกอะไรด้านนี้จะปลูกอะไรนะคะมะเขือเทศพริกนะคะที่ป้าโมนาจะปลูกกันในโรงปลูกผักนะคะ
ต้องเติมน้ำให้เต็มทุกผัก
แต่ผลสุดท้ายป้าโมนาก็ได้ลงถั่วฝักยาว แล้วก็บวบ แล้วก็ฟักทองแล้วก็มะเขือนะคะ มะเขือป้าโมนาลงแค่ เพาะ ใส่ไว้ก่อนนะคะให้เขางอกก่อนแล้วเราค่อยแยกปลูกนะคะเหมือนการเพาะก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็ลุยปลูกผักนะคะ วันนี้ก็ปลูกผักวันที่สองของสัปดาห์นะคะเนาะ แต่ช่วงที่หยุดมาก็มีแต่ปลูกผักนะคะปลูกผักปลูกดอกไม้นะคะ ดอกไม้ก็ปลูกอยู่สองวันสามวันนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาเราไม่ใช่ว่า เราจะทำสวนทั้งวันนะคะเราต้องไปนู่นไปนี่ด้วยเนาะ อย่างวันเสาร์เราก็ไปงานเลี้ยงกินเลี้ยง บ้านแม่ย่าก่อนนะคะ คือวันเกิด เดือนนี้บ้านครอบครัวลุงนะคะเกิดสามคนเลย
มา หัวยุ่งเลยนะคะทุกคน ลุงไปทำอะไรล่ะ อยู่นอกบ้าน นั่งสบายเลย ตอนนี้เราลงพริกแล้วนะคะ น้ำเราก็เติมเติมไม่เต็มเหลืออีกถังสุดท้ายนะคะตอนนี้เราลงพริก แตงกวา พริก ด้านนี้ก็ลงพริกเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ พริกเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ยขออภัยค่ะเหลือมะเขือเทศที่ได้มาจากเพื่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงอีกนะคะ มะเขือเทศได้มาจากเพื่อน ต้นนี้ลงแล้วจ้ามีเม็ดแล้ว <laughs> ลงปุ๊บมีเม็ดปั๊บเลยนะคะเนาะ ก็ประมาณนี้เลยลุงแขนแดงเลย แขนแดงตัวแดงเลยนะคะลุง ป้าโมนาจะไปเอาถั่ว ถั่วฝักยาวมาปลูกอีกนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาเดินไปเอาถั่วก่อนเด้อ
บรรยากาศนะคะ หลังจากหนึ่งวันที่เราลงปลูก ลงปลูกผักแล้วนะคะ นี่ เป็นยังไงบ้างทุกคน แตงกวาพริก พริกนะคะหลุมที่ว่างเราจะปลูกอ่า ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าปลูกอะไรบ้างไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าหลุมไหนเป็นหลุมไหนนะคะแต่หลุมที่ว่างนี่จะปลูกมะเขือยาว บวบ ฟักทอง มะเขือแต่จำได้หลุมนี้คือมะเขือนะคะหลุมนี้คือมะเขือ อันนี้ก็คือต้นมะเขือเทศที่ได้มาจากเพื่อนนะคะ ลงสามต้นไปเลยนะคะเนาะ ต้นพริกจ้าต้นพริก นะคะ หลุมนี้รู้สึกว่าจะเป็นฟักทองจำได้ <laughs> นะคะอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะแตงกวานะคะแตงกวาสองต้นนะคะแตงกวาปลูกปีละสองต้นพอกินเหลือแหล่มากเลยนะคะ เนาะ อันนี้ก็มีทั้งบวบมีทั้งถั่วฝักยาวนะคะแต่โซนนี้น่าจะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ เนาะ นี่แหละ อันนี้เป็นพริกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะลุงจะเอาทิ้งนะคะ ป้าโมนาขอไว้ ฉันขอไว้เถอะ ฉันขอไว้เถอะ ต้นพริกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกใหญ่แบบนี้เลยนะคะเนาะ นะคะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละสวนของเรานะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้นั่งนะคะ แล้วเก้าอี้นั่งนะคะ ไว้นั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นนั่งพักผ่อน มันเป็นอะไรที่แบบ แบบ มีมุมสักมุมหนึ่งที่เราได้มานั่งตรงนี้แล้วแบบดูธรรมชาติดูความสวยงามต้นพริกต้นผักต้นของเราโตนะคะ มันมีความสุขค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของลุงของป้านะคะ อันนี้ก็เป็นหลอดไฟแสงอาทิตย์นะคะพอตอนคืนก็จะมีแสงนะคะ อย่างที่ป้าโมนาทำให้ดูในห้องนี้ก็จะมีแสงนะคะ มีแสงไฟดวงไฟเล็กๆตอนยามค่ำคืนนะคะ เพราะว่าพลังงานแสงอาทิตย์ทำงานนะคะ ข้างนอกก็เป็น ผักต่างๆของเรานะคะ เราก็นั่งดูนั่งชมความเจริญ เติบโตของเขานะคะ มีความสุขเล็กๆน้อยๆพี่น้องดูสิ เนี่ยเหมือนพี่น้องก็กำลังนั่งชมนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ ซ้ายมือสุด ขวามือสุดก็สตรอเบอรี่เหมือนกันเนาะ ผักแคลผักแก้ว ผักกาดแก้วนะคะ แล้วก็ผักบรอกโคลีสีขาวนะคะเนาะดอกกุหลาบริมนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบเก่า กุหลาบเก่าที่เราได้มาจากเพื่อนๆหรือกุหลาบเก่าที่เราซื้อมาสมัยแต่ก่อนนะคะ เราไม่อยากทิ้งเราก็มาใส่ดินไว้เขาก็ขึ้นมาของเขาทุกปี ทุกปี ทุกปีกุหลาบนะคะเนาะ ถึงดอกเขาจะไม่ใหญ่ ดอกเขาเล็กๆ แต่เขาออกเยอะสวยๆนะคะเนาะป้าโมนาก็มานั่งดูอย่างนี้ละค่ะนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะคะ ชีวิตแบบบ้านๆนะคะ เมียฝรั่งอยู่แต่ในสวนค่ะ นะคะ อยู่ในสวนอยู่ในสวนพาดูดอกมงดอกไม้ดูความเจริญโตเจริญเติบโตของดอกไม้ใบหญ้านะคะ เครื่องมืออุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลยจ้า อันนี้ก็คือด้านนอกของสวนนะคะ สวัสดีจ้า